พี่น้องแนะนำเป็นแผนโกลเลยค่ะ ค่าห้องอยู่ที่ 9,000 บาทต่อวันค่ะ เหมาจ่ายค่ารักษาสูงถึง 25 ล้านบาทต่อปีค่ะ ครอบคลุมการรักษาให้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ เจ็บป่วยทั่วไป และก็โรคร้ายแรง การผ่าตัดเล็ก การผ่าตัดใหญ่ หรืออาจจะต้องนอนพักรักษาตัวในห้อง ICU ก็ครอบคลุมค่ะ และก็รวมไปถึงค่าแพทย์ผ่าตัด ค่ายากลับบ้าน และก็ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ที่สำคัญค่ะ ไม่จำกัดวงเงินต่อครั้งในการรักษา หากกรณีเป็นผู้ป่วยนอกรักษาแบบไปกลับไม่ได้นอนโรงพยาบาล ก็จะมีวงเงินให้อยู่ที่ 12,000 บาทต่อปีค่ะ หากมีการแอดมิดขาดรายได้ ก็จะได้รับค่าชดเชยอยู่ที่วันละ 1,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนวันค่ะ และก็สุดท้ายหากตรวจพบโรคร้ายค่ะ ก็รับเงินก้อนไปด้วยเลย 200,000 บาท ลูกค้าอายุ 37 ปี จ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่ปีละ 47,918 บาท หากใครสนใจวางแผนประกันสุขภาพอย่างมืออาชีพ สามารถทักหาพี่น้องได้เลยค่ะ พร้อมแนะนำและก็ออกแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ เพราะการมีสุขภาพที่ดี และก็การวางแผนที่รอบคอบทำให้ชีวิตของเรามีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ